ในแฟนเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะฮะได้มีการเผยแพร่ข้อมูล ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยมีผู้ปกครองร้องมาที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ว่ามีอุปกรณ์การเรียนของลูกหลานเขา
อืม
ถูกติดสติกเกอร์พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ค่ะ
เหตุเกิดที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ลูกเอาสีเทียนไปโชว์ผู้ปกครอง พบว่ามีโลโก้พรรคก้าวไกลติดอยู่ นะเขาก็เลยวอนว่าอย่าเอาการเมืองเข้าไปในศูนย์เด็กเล็กเลย เนี่ยไม่รู้ว่าใครติดนะ
อืม
แต่เป็นโลโก้พรรคก้าวไกล แล้วตั้งข้อสังเกตว่าเหตุเกิดหลังจากที่พรรคก้าวไกลมีกิจกรรมที่เชียงใหม่ นะเสาร์อาทิตย์ก่อน อันนี้เพจได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มฮะ ว่ามีคนร้องเรียนมาเนี่ยเป็นแชทเห็นไหมเดี๋ยวดูเมื่อสักครู่นี้นิดนึงวันนี้ลูกกลับจากโรงเรียนเจอแบบนี้แล้วเขาก็ส่งภาพมาให้แอดมินเพจ เนี่ย นะเป็นสติกเกอร์ติดจุดๆโรงเรียนอนุบาลที่เชียงใหม่ฮะ นะแล้วเขาก็นำเสนอภาพเพิ่มฮะ มีแบบนี้ด้วยนะ
อืม
แล้วย้ำนะ อนุบาลนะ
ศูนย์เด็กเล็ก
เออ
ศูนย์เด็กเล็กนี่
ก็ชั้นอนุบาล
สามขวบ สาม ขวบ
นะ
เออ
โอ้โหดูสิฮะ
ค่ะ
คือจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าใครเอาไปติดนะ
อืม ๆ
และจะเป็นสติกเกอร์พรรคไหนก็ตามแต่มันไม่เหมาะอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันคือพรรคการเมืองไง ในวัยเด็กเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็ปลูกฝังเรื่องสถาบันหลักของชาติอ่ะทำเลย
ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะแต่ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องแบบนี้เข้าไปฮะ โอ้โห อันนี้เป็นคลิปเป็นภาพที่แอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนำเสนอ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่ง ได้มีการแชร์แบนเนอร์ของพรรคก้าวไกลมา เป็นคำพูดของหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ นะก้าวไกลไม่ใช่ปีศาจแห่งยุคสมัย แต่คือสะพานเชื่อมระหว่างอดีต กับอนาคตนะ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย ทำภาพประกบเลยด้านขวา ก้าวไกลคือปีศาจแห่งยุคสมัยไม่ใช่สะพานเชื่อม แต่คือสนตะพาย ไม่ใช่สะพานเชื่อมแต่คือสนตะพาย
อา ย้อนคำพูดนายชัยธวัฒน์เนี่ยนะคะ
เออย้อนคำพูดคำว่าสะพานเชื่อมไง
เออ เออ
มันไม่ใช่สะพานเชื่อมถ้าสะพานเชื่อมมันคือสร้างความปรองดองสร้างความสามัคคี
อืม
สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยคือสร้างความแตกแยก สนับสนุนส่งเสริมม็อบสามนิ้วทะลุวังทะลุแก๊ส ป่วนสถาบันและรัฐบาล จนกระทั่งด้อมส้มหลายคนกลายเป็นเหมือนปีศาจ ไล่ล่าเอาทัวร์ไปลงผู้เห็นต่าง
อืม
ขนาดอาจารย์ปิยบุตรบางบางโอกาสยังโดนเลย
ใช่
นะเพจอย่างก้าวไกลโกหกอะไรก็โดนอันนี้เขาบอก
ค่ะ
ชาวบ้านเริ่มตาสว่างแล้วว่าไม่ใช่สะพานเชื่อมหรอกแต่สนตะพาย
อืม
นะอันนี้คือข้อมูลจากวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
ค่ะ
แล้วก็คลิปที่สสไอรักชนกเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ คือพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครอง ก็ปรากฏว่า เอฟ ซี พรรคก้าวไกลเนี่ยก็แชร์คลิปคลิปนี้ นี่คือคลิปที่โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะ ไอรักชนกเนี่ยอธิบาย ว่าก้าวไกลเนี่ย จะไปล้มเจ้าได้ยังไง การล้มเจ้าเนี่ยมันต้องเป็นใครล้ม เจ้าตัวว่ายังไงนะฮะ
ไปล้มคุณพี่ พวกหนูเอาอะไรไปล้มอ่ะมัน คือการล้มเจ้าเนี่ยในประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยการล้มเจ้ามันเกิดจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแหละ ส่วนใหญ่อ่ะมันเกิดจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็ส่วนน้อยก็เกิดจากการรัฐประหารต้องมีกองกำลังมีทหารแล้วก็ ไปล้มล้างระบอบการปกครองสถาปนาตัวเองหรือจะเป็นเอ่อสาธารณรัฐอะไรก็ว่าไป แต่ว่า คืออย่างหนูเนี่ยคือเอาอะไรไปล้มคุณพี่มันมัน มันล้มไม่ได้มันไม่มีใครล้ม แล้วก็ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะคุณพี่ ประชาชนมันมันล้มไม่ได้หรอกที่ล้มเจ้าด้วยกันเองอ่ะมีแต่เจ้าด้วยกันทั้งนั้นเลยคุณพี่ไปนั่งอ่านแบบประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยแบบอะไรอ่ะรัตนโกสินทร์สุโขทัยอยุธยาอย่างเงี้ย การสถาปนาราชวงศ์ใหม่มันก็เกิดจาก มันก็เกิดจากเจ้านั่นแหละล้มเจ้าด้วยกันเองเออ นะแล้วก็ พี่บอกว่าพี่ไม่เอาพวกล้มเจ้าใช่ไหมคืออ่ะการล้มเจ้าครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณพี่ลองคิดดูดีๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ พระเจ้าตากสินใช่ไหมสมัยพระเจ้าตากสินใช่ไหม ใครล้มอ่ะ ใครล้มอ่ะไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้คุณพี่ต้องลองไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ลองตีความ เออพระเจ้าตากสินหายไปไหนอะไรเงี้ยเออ ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกันก็
นี่คือ
นะ
นิสัยไง
อยากให้ลองแบบ
ของสส
ลองดูพี่คือมันไม่มีใครล้มได้มันไม่มีใครล้มได้นอกจาก
ไอซ์รักชนกก้าวไกล ก็จะใช้วิธีเฉยๆไปอย่างนี้
เองแล้วก็
อืม
นะ
กองทหาร
สิ่งที่อ้างว่า
เออ
คนที่จะล้มเจ้าได้มันต้องมีกองทัพ
ค่ะ
เอาอะไรไปล้ม
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ประเด็นที่เขากล่าวหาแล้วก็สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย คืออะไร คือการกัดกร่อน บ่อนเซาะทำลาย การที่จะล้มล้างการปกครองได้เนี่ย มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใด ในโลกความเป็นจริง กรณีของพรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคือ พยายามที่จะแก้กฎหมายลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลงก่อน พยายามจะแก้หรือเลิกใช่ไหมถ้าไม่มีกฎหมายคุ้มครองแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไอ้พวกสาดโคลนไอ้พวกโจมตีโดยเฉพาะสื่อยุคใหม่อะสื่อทวิตเตอร์บ้างหรือว่า X ในปัจจุบัน Facebook นะคลิปต่างๆสสไอซ์รักชนกพูดเหมือนกับไม่เคยรีทวิต ก็เคยรีทวิตจนกระทั่งถูกคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วรีทวิตข้อความอะไร ข้อความจาบจ้วงโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างรุนแรงเลย แล้วก็ข่มขู่อาฆาตมาตร้ายด้วย นะเราจะไม่เป็นไทยจนกว่ากษัตริย์ จุดๆๆนะถูกแขวนคอด้วยลำไส้ขุนนางศักดินา ทวิตข้อความแบบนี้ถ้าเกิดว่าการทวิตแบบนี้ ไม่ผิดกฎหมายทำได้เสรีอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น มันก็จะส่งข้อความมันก็จะโพสต์กันอุตลุดเลยโจมตีกัดกร่อนบั่นเซาะจาบจ้วงล่วงละเมิดสาดโคลนด้วยความเท็จไป พอเอาความเท็จไปโจมตีแล้วคนดันไปเชื่อความเท็จ ความศรัทธาก็หายไป พอความศรัทธาหายไปมันก็จะทำให้สามารถที่จะโค่นล้ม หรือแก้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนระบอบการปกครองได้เพราะไม่มีประชาชนออกมาปกป้องอีกต่อไป นี่มันตรรกะง่ายๆเขาไม่ได้บอกว่า พรรคการเมือง ล้มเจ้าเรียบร้อยจบไม่ใช่ แต่มันจะต้องเป็นขบวนการกระบวนการ ตั้งแต่การลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมเคลื่อนไหวกับการเคลื่อนไหวโจมตีสาดโคลนคอยไปช่วยประกันตัวให้ไอ้พวกที่ไปสาดโคลนโจมตีบ่อนทำลาย หรือแม้กระทั่งเอาไอ้พวกที่ทำผิดหนึ่งหนึ่งสองมาใส่ไว้ในบัญชีเป็นสสไปขับเคลื่อนซะเอง ผลักดันการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ รวมหมวดหนึ่งหมวดสอง นะ แล้วในอนาคตถ้าเกิดว่ากระบวนการกัดกร่อนบ่อนเซาะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทำได้อย่างราบรื่นไม่มีใครไปขวาง ความศรัทธาประชาชนจะลดน้อยลงไง มันไม่เหมือนปัจจุบันที่ประชาชนออกมาม่วงทั้งแผ่นดิน แล้วคนก็เลยเห็นว่าไอ้ขบวนการเนี้ย มันเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องแล้วเจตนานี่ไปยุ่งอะไรกับสถาบันอันนี้เข้าข่ายคุกคามแล้วนะสถาบันท่านปรับตัวแล้วท่านอยู่ดีๆประชาชนก็เลยตื่นรู้ไง สุดท้ายไอ้พวกนี้ก็เลยถอยกรูดหมด แต่ยังพยายามที่จะคอยให้ท้ายไอ้กลุ่มที่เคลื่อนไหวยังปกป้องกันอยู่ยังหาจังหวะเวลาอยู่ เพราะฉะนั้น การพยายามล้มล้างการปกครองมีจริงฮะนี่ผมไม่ได้พูดเองศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมีผลผูกพันทุกองค์กรแต่เวลาถูกถามสสก้าวไกลก็จะพูดอย่างนี้
อืม อืม
พรรคการเมืองเป็นล้มไม่ได้หรอกต้องกองทัพ แล้วเวลาพูดถึงการล้มสถาบันกษัตริย์นะทำไมต้องย้อนไปถึงสมัยพระเจ้าตาก ปีสองสี่เจ็ดห้า การปฏิวัติสยามเนี่ย รัฐธรรมนูญที่พยายามนำเสนอโครงการต่างๆที่พยายามนำเสนอที่คณะราษฎรทำเนี่ย แล้วบอกว่าคณะก้าวหน้านี่มาบอกว่า จัดสารต่อสิ่งที่คณะราษฎรทำให้สุดน่ะ คืออะไรอ่ะ ทำไมไม่กล้าพูดล่ะแบบนี้ คณะก้าวหน้าที่มีธนาธรปิยบุตรช่อเนี่ย ที่บอกว่าจะสานต่อแนวทางคณะราษฎรรวมไปถึงสามนิ้วเนี่ยที่รับต่อไปเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เจตนาเป้าหมายคืออะไรตอนนั้นน่ะไม่ยอมพูด พยายามไปปั่นโน่น นะไปแตะเรื่องพระเจ้าตากก็เพื่อเรื่องราชวงศ์
อืม
ประวัติศาสตร์เราหวนคืนไม่ได้แล้ว ประวัติศาสตร์ในอดีต มันก็ลบลาค่าฟันอย่างนี้กันมาตลอดอะนะแต่นี่ก็พยายามจะไปปั่นไง
อืม
นะแล้วมันเห็นเจตนาไหมล่ะแบบเนี้ย
ค่ะ หรือเรียกพฤติกรรมบอกว่าไม่ใช่สะพานเชื่อมนี่ก็ชัดนะ บอกว่าเป็นการสนตะพาน
ใช่ไหม คือมันตอกย้ำไง
อา
นะฮะ อันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวของฝั่งนี้นะฮะ